สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้นั่งอยู่ในสภาพนี้ ก็เหมือนเดิมครับผม ไปไงปลาบ่อ วันนี้ก็เป็นทริปน่าจะเป็นทริปสุดท้ายของเดือนนี้แล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวลูกสาวเปิดเทอมนะครับ ผมก็ต้องเดินทางกลับหัวหิน ก็มาทิ้งทวนสักครึ่งวันครับวันนี้ วันนี้เป็นแมตช์ซ้ำ เอ่อ เขาบอกว่าปลาตัวใหญ่ ปัญหาคือมันจะกัดยากครับ แล้วก็ยิ่งเป็นแมตช์ซ้ำด้วยมันก็กัดยากหนักเข้าไปอีก ไม่รู้ว่าจะได้สักตัวสองตัวนี่ก็เก่งแล้วเนี่ยวันเนี้ย เดี๋ยวลองพยายามดูครับผมว่า อืม มันจะได้เรื่องไหม ตอนนี้ก็รอเขารอ เอ่อ ผู้จัดครับ รอผู้จัดอยู่ที่หน้าบ่อ โอเคครับ ก่อนที่จะไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจ รบกวนครับผม ฝากกดไลค์ กดซับให้ผมหน่อยครับ เพื่อเป็นกำลังใจสนับสนุน ผลักดัน ถีบดัน ยัน กระทืบอะไรก็ได้ครับ ให้ผม <laughs> มีแรงได้ทำ เอ่อ ช่องเล็กๆของผมต่อไป จะขอบคุณมากๆเลยทีเดียวเชียว <laughs> โอเคผมกินข้าวก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรก็น่าจะได้เวลาพอดี แล้วก็ไปรอดูกัน ไปครับผมตอนนี้เขาเริ่มตกกันแล้วนะครับ อ้าว เขายังไม่ได้ตีกันเหรอ อ้าว ชิบหายแล้ว กราฟเขายังไม่ตีกันเลยฮะ เนี่ยเหรอ ตีไปเลยจานพาไปไหนวะเนี่ย เห็นแล้วไม่มีคน เชื่อแล้วว่าไม่มีคนไปอ่ะ ไอยาฉีดยุงก็หมดแล้วนะ
ผมเอาผมเอายาหมองมาแม่งเลยวันนี้ ไม่ไหวเมื่อวานนะฉีดให้ผม เมา
แหมมาไวมามาสี่สิบกว่า
สี่สิบดีกรี
<coughs> สี่สิบบวก
เราก็ชอบเอา เรื่องเท็จอ่ะเล่าเล่าเรื่องเท็จอ่ะ
ไม่รู้อาจารย์จะเป็นหนี้ผมว่าอีกหลายบ่อ
ไม่มันตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเมื่อวานขายปลาได้เป็นพันเลย
ผมไม่น่าบอกอาจารย์เลย เอ๊ะบ่อนี้อาจจะไม่ง่ายเหมือนบ่อที่แล้วครับผม โดนแล้ว ตัวใหญ่ดีครับ ใหญ่ไม่เท่าไรครับอ้วนด้วย เดี๋ยวก่อน ทำไมมันตัวมันใหญ่ขนาดนี้ โอ้ โอ้โห จานมาตัวใหญ่เกิน โอ้โห เดี๋ยว โอ้ตัวอ้วนมากเลยทุกคน อือหือ โอ้โห เดี๋ยว อือหือ อือหือต้องทำ โอ้ ต้องประคองดีๆครับเดี๋ยวมันตาย โอ้โห ตัวแดงแป๊ดเลย ตาย ผมต้องเดินแบบกระชังแน่เลยอาจารย์ มันน่าจะตายอ่ะมันตัว พอดีกระสอบเลย นั่นน่ะดิ ตัวใหญ่มากครับทุกคน ทำไมมันนิ่งๆเนี่ย โอ้โห เอาตัวนี้ไปขังก่อนจาน เสียดายมันถ้ามันตาย เราใช้เวลาเดินไปเดินกลับมา เพื่อไปเอาของประมาณครึ่งชั่วโมง กลับมาก็ตลาดเริ่มวายแล้ว
ทิ้งแห้งเลยเสียดายเสียดายเชื้อเนาะ
ฮะ
ว่าถ้าเขาเขาจับแห้ง
น่าเสียดาย
เสียดายเชื้อ
โอ้ โอ้โห เกือบไปแล้วครับผมสวิงไม่อยู่ต้องดำขึ้น อื้อหือ ติดมินมินนะ โอ้โห ไม่มินนะอย่างเงี้ย ครับ ได้กระชังลงน้ำแล้ว โอ้โห กว่าจะตื้อมันมากัดได้ครับ
บอสเขาบอกเขาไม่เอามึงเหมือนกันในโอ๊ต ใช่ปะ แหมถ้าไหวเยอะ
คันนี้แหละเช้า มันนี่แหละกัดแต่เช้าไม่ยอมไม่ยอมออกสักที
โอ้ตัวนิดนึง อื้อหือกัดต้องตกใจเลย อื้อหือตัวเล็กครับผม อื้อหือ ก็ยังดีครับ โอ้โหเสียดาย ไม่มีสวิงอะนะ สวิงผมไปทิ้งไว้ตรงนู้น เดี๋ยว งานเข้าสวิงก็ไม่มี นู่นเดินไปไว้ทางนู้น โอ้โห ตัวสะใจดีจริงๆเลย โอ้โห เนี่ย ครีมไปไหน อือหือ โอ้โหตัวสะใจมากเลยครับผม อือหือ เออ วิ่งสวนมาไหมนี่ โอ้โห เวลาก็ใกล้จะหมด
เดี๋ยวสวัสดีครับ มาลองฝีมือหน่อย
อืม เข้าไปทำไมนะ ออกมานี่ อืม เดี๋ยว ไหนวะเนี่ย ลึกด้วย
ทุกไปสักห้าตัว
อืม เดี๋ยว ลึกมากไหมเนี่ย โอ้ตัวนี้ต้องยอมเปียกเลยครับผม ไม่ไหว กลัวหลุด ดูตัวครับผมต้องยอมลงทุน เปียก ถ้าไม่ลงไปนี่รับรองหลุดแน่นอน โอ้โห เปียกเละเทะหมดเลยครับผม มันเข้าไปในหญ้าเลยครับข้างใต้ นั่งกอมาพักหนึ่งครับผม กอจนท้อแล้วกว่าจะกัด ก็ยังดีครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ประมาณสัก เจ็ดขีด แต่อ้วนอยู่ครับ โอเคครับผม วันนี้คงจะต้อง เบรกแต่เพียงเท่านี้ก่อน ได้หกตัวตอนไหนวะเนี่ย ก็ได้เวลาแล้วครับทุกคน ตอนนี้ ประมาณบ่ายโมงครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวผมจะต้องเดินทางกลับแล้วครับ เดินทางไกลด้วยวันนี้ก็ยังสนุกอยู่เลยครับ แต่เสียดายครับหมดเวลาไปก่อน ก็รวมแต้มตอนนี้ ตรงนี้ห้าตัวนะตัวใหญ่ๆเลย แล้วก็ในถังนุ่นประมาณตัวสองโลครับอีกตัวหนึ่ง หกตัวครับทั้งหมด โอ้เสียน่าเสียดายครับยังอยากตกอยู่เลยครับ แต่ก็ ต้องเดินทางกลับแล้วครับ กล้องก็เลอะ ต้องเดินทางกลับแล้วครับผมก็เอาไว้โอกาสหน้าครับ ถ้ามีโอกาสแล้วก็มาพบกันอีก กับงานปลาบ่องานธรรมชาติ ก็ไปเรื่อยครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้อย่าลืมครับผมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยครับ ร้อนมากเลยแล้วก็เหนื่อยด้วย สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ